เพื่อนครับล่าสุด BITCOIN ได้มีการดีดตัวสู่โซน 27,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรงนะครับทิศทางของ BITCOIN หลังจากนี้จะเป็นยังไง แผนการเทรดของ BITCOIN จะเปลี่ยนแปลงไปไหม การที่จะเข้า short ในช่วงนี้เหมาะสมหรือเปล่า และใครที่เทรด FUTURE อยู่ต้องตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับ ไปติดตามรับฟังข้อมูลในวันนี้พร้อมกันเลย ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 18 เดือน 9 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์หน่อยนะครับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้เพื่อให้ผมได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันเนาะส่วนใครที่เพิ่งได้มารับชมก็ฝากกด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยนะครับและใครครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX ผมมีวางแผนเทรดฟรีตลอดชีวิตเนาะซึ่งผมได้ทำห้องไลน์เทรดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับน่าจะเป็นการอัปเดตอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ OKX ของผมไว้ได้เลยนะครับก็เป็นแผนเทรดฟรีเป็นแผนเล่นสั้นตลอดชีวิตเลยนะครับเพื่อนๆคลิกลิงก์ OKX แล้วก็ฝากเงินพร้อมทั้งเทรดได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ทำตามเงื่อนไขได้เลยเนาะแล้วก็มาแจ้ง UID ได้ที่ห้อง Discord ล่าสุดครับเพื่อนๆที่ OKX เนี่ยมีกิจกรรมการแข่งขันการเทรดเนาะเพื่อนๆสามารถพิมพ์ว่าเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมทีมที่มีอยู่เนาะแล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับช่องของผมได้เลย feecrypto เนี่ยนะครับตรงนี้ใครที่อยากเทรดไปกับผมเนาะก็เป็นการเทรดเอามันนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเพื่อนๆก็กดค้นหาได้เลยแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเพื่อนๆเรามาอัปเดต BITCOIN กันเลยเนาะก็จะเห็นว่า BITCOIN เนี่ยโอ้โหมีการปิดแท่งเขียวๆเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะในวันนี้แต่ต้องรอปิด confirm ก่อนนะครับซึ่งการพุ่งขึ้นมาในรอบนี้อ้าวเราจะโฟกัสเทรดยังไงดีล่ะครับแอดผมก็ได้พูดถึงเรื่อง order block แล้วก็ในฝั่งของสภาพคล่องไปแล้วที่โซนแรกก็คือประมาณ 27,100 นะครับโซนแรกตอนนี้มีการขึ้นมาถึง 27,200 แล้วนะแต่ระยะสั้นเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรสักเท่าไหร่แสดงว่าโซนแรกเนี่ยอาจจะตัดออกไปก่อนราคา BITCOIN มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกอยู่ถึงโซน 27,500 ลากยาวไปถึง 28,100 โดยประมาณแต่การขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เกิดสัญญาณในการกลับตัวการที่เรามองเป็นการขึ้นเพื่อลงต่ออาจจะต้อง cancel หรือถูกตัดออกไปนะการขึ้น 2 เพื่อลง 3 4 5เนี่ยอาจจะต้องถูกตัดออกไปแต่ถ้าดันขึ้นไปถึงโซนต่างๆที่เราได้โฟกัสฝั่งขา short กันเนี่ยนะครับมีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นใน time frame เล็กๆแล้วก็ยังมีโอกาสที่ BITCOIN จะขึ้นเพื่อลงต่อได้อยู่นั่นก็หมายความว่าอะไรครับเพื่อที่จะลงต่อแบบนี้ sideway ในแนวโน้มขาลงแบบนี้เพราะว่าในอดีตเนี่ยแนวโน้มขาลงจากเทรนขาลงเนี่ยเห็นไหมครับกรอบสีแดงๆเนี่ยเรายังไม่ได้ผ่านเลย2รอบแล้วรอบนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นมาถึงขอบบนอยู่ถูกต้องไหมครับก็ประมาณ 27,800 หรือ 28,000 จนกว่าว่าราคา BITCOIN เนี่ยจะเบรกผ่านแนวโน้มขาลงตรงนี้ออกไปปิดเต็มๆแท่งเป็นสีเขียวปิดๆสวยๆแบบนี้เบรกทะลุโครงสร้างแนวโน้มขาลงออกไปแบบนี้ผมจะมองว่า จะสวยงามและผมอาจจะรอให้เขาย่อ sideway เนี่ยผมค่อยไปเข้าแถวๆนี้อะไรประมาณนี้นะผมมองหมายถึงในภาพ spot นะครับส่วน future เนี่ยผมเทรดอยู่แล้วเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าภาพ spot ผมจะรอภาพประมาณนี้ ซึ่งถามว่าช่วงปัจจุบันล่ะครับแอดถ้าผมจะเข้าช้อนทำได้ไหม ก็ต้องตอบว่าทำได้นะ เพื่อนๆก็เพียงแค่ SL แถวแท่งเทียนนะครับปลายไส้เทียนเดิมนะครับ TP ก็ลอง run trend ต่อไป ผมก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเขาจะทึกขึ้นไปถึงไหนนะครับ แต่ถ้าเรามองตามจุดต่างๆ ไม่ได้มีสัญญาณในการกลับตัวเพื่อนๆก็แค่ run trend ต่อไป run trend ต่อไป เพราะว่าตรงนั้นอาจจะเป็นในฝั่งของฟิโบนัชชีที่มีนัยสำคัญที่รอเราอยู่นะครับ ก็ตั้งแต่เท่าไหร่ครับ 0.5 ที่ 28,300 ก็จะตรงแถวๆขอบบนหรือปลายไส้เทียนเดิม กรณีที่ขึ้นมาแล้วไม่มีสัญญาณในการกลับตัวนะ ต่อไปเป็นโซนที่ 0.618 นะครับประมาณ 29,500โดยประมาณนี้ก็เป็นไปได้ รวมถึงสามารถขึ้นไปได้ต่อนะครับ ถ้าแต่ละโซนเนี่ยไม่มีสัญญาณในการกลับตัวนะ ก็สามารถขึ้นไปได้ถึงราวๆประมาณ 30,300 30,500 เนี่ยเป็นไปได้นะครับ ใช้คำว่าเป็นไปได้นะ ถ้าไม่ได้มีเหตุปัจจัยอะไรมาในฝั่งของการประกาศตัวเลข FOMC หรือไม่ได้มีสัญญาณในการกลับตัวในโซนที่เราโฟกัสกันเนี่ยตามโซนต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้มีเลยเนี่ยมันก็สามารถขึ้นไปถึงโซน 30,000 กว่าๆได้ นี่ก็จะเห็นนะว่าทำไมถึงมองว่า Bitcoin อาจจะยังขึ้นไปถึงโซนประมาณ 28,000 ดอลลาร์ได้ด้วยแหละแอด ก็จะเห็นว่าสภาพคล่องที่ 28,000 เนี่ยยังคงมีแล้วก็มีชัดเจนด้วยนะ การขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีในสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นก็ได้ แสดงว่าใครที่ถือไม้ฝั่งขา long หรือมองขึ้นช้อน spot มาอยู่ 28,000 เนี่ยต้องเป็นโซนที่เพื่อนๆต้องระมัดระวังแหละ เป็นโซนที่ต้องจับตาออเดอร์ของตัวเองแล้วว่าจะปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าโซน 30,000 เนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนมากมายนัก แถมยังมีสภาพคล่องที่ฝั่งด้านล่างเนี่ยยังคงโอ้โหหนาเตอะอยู่พอสมควร ใช่แล้วเราจะยังไม่ปิดโอกาสทั้งหมดเนาะผมจะยังมองเป็นการ sideway ในกรอบที่มันค่อนข้างกว้างมากๆเนี่ย28,000จนถึง 26,000ในกรอบใหญ่ๆแบบนี้ ยังมองเป็นการ sideway แบบนั้นได้อยู่นะครับ แล้วก็ให้โฟกัสเพียงแค่สัญญาณในการกลับตัว เราก็ค่อยกดเข้าเทรด เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าราคาจะไปทางไหนหรอกเพื่อนๆ ผมสนใจแค่สัญญาณในการกลับตัวว่ามันเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดแล้วก็แค่เปลี่ยนหน้าเทรดเท่านั้นเองครับ สิ่งสำคัญเลยเห็นได้ชัดว่าตรงนี้เนี่ยเราผ่านในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเนาะ แต่ก็ต้องรอปิดแท่งเทียนด้วยนะครับ ประมาณ 27,000 เนี่ยเรามีการพุ่งขึ้นมาแล้วในวันนี้ ซึ่งสภาพคล่องที่ชัดเจนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็อย่างที่ว่าไปเลย 28,000 ขึ้นไป เพื่อนๆ ใครที่เทรดฝั่งขา long อยู่ก็ต้องพิจารณา TP ได้แล้ว หรือใครที่รอ short อยู่ ตรงนี้คือจุดเข้า short ที่อาจจะเหมาะสมนะ ถ้ามีสัญญาณในการกลับตัว เพราะว่าอะไรครับ สภาพคล่องฝั่งด้านล่างก็ยังคงมีนะครับประมาณ 26,000 ก็คืออาจจะขึ้นไป 28,000 กว่าๆเนี่ยเพื่อลงมา 26,000 อีกรอบหนึ่งก็ได้ ก็จะเป็นกรอบ sideway ที่มันกว้างๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่อยากให้การสนับสนุนผมและอยากวางแผนเทรดไปกับผมเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้ ตกเพียงแค่วันละ 10 บาท หรือเดือนละ 300 บาทเท่านั้นครับ ให้กำลังใจผมได้เนาะกดสมัครใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android นะครับในการสมัครชำระผ่าน Shopee Pay ได้เลยนะครับ ข้อมูลเนี่ยผมก็จะมีอัปเดตใน Discord เนาะจะมีอัปเดตใน Discord นะเป็นห้อง Member เนี่ยเพื่อนๆก็เชื่อมต่อ YouTube กับ Discord ได้เลย แล้วก็จะมีอัปเดตใน YouTube นี่แหละนะครับ และก็ Discord ของผมเนี่ยก็มีห้องฟรีนะเพื่อนๆสามารถมาเข้าร่วมฟังข้อมูลต่างๆที่ผมได้แบ่งปันไว้ได้ ซึ่งล่าสุดวันนี้ผมก็ได้มีการแชร์มุมมองเกี่ยวกับ On Chain เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นข้อมูลที่ฟรี เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ Discord ของผมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็อยู่ตรงนี้ กดลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เอาล่ะ แล้วในเมื่อเรารู้แล้วว่าสภาพคล่องที่โซน 28,000 เห็นได้ชัดแล้ว และเห็นอะไรอีกครับ ก็จะเห็นว่า trend line แนวโน้มขาลงยังคงมีอยู่ประมาณ 28,000 กว่าๆโอ้โห ค่อนข้างตรงกับสภาพคล่องเลย และก็ค่อนข้างตรงกับการที่ราคา bitcoin ไม่ค่อยผ่านแนวโน้มขาลงตรงนี้ แสดงว่าเราจะยังไม่ปิดโอกาสในการขึ้นเพื่อลงต่อเอาไว้ด้วยนะครับ เราจะไม่กาวจนเกินไป และเราก็จะไม่วิตกกังวลจนเกินไปด้วย เราโฟกัสเป็นจุดๆไปนะครับ กิจกรรมนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ OKX ของผมเนี่ยทำให้ครบเงื่อนไขเนาะก็คือฝากเงินแล้วก็เทรด อย่าลืมคลิกลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับ ผมมีวางแผนเทรดฟรีตลอดชีวิต เป็นแผนระยะสั้นแล้วก็อาจจะมีบอทด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ OKX ของผมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครที่ชอบเทรดสั้นวันต่อวัน สามารถเข้าร่วมและมาพูดคุยกันในไลน์ห้องของผมได้นะครับ แล้วก็จะมี Discord ด้วย ยังไงฝากเพื่อนๆร่วมสนุกกันเยอะๆ แล้วก็ให้กำลังใจผมกันเยอะๆนะครับผมทิ้งท้ายกันไว้ที่ความเสี่ยงหรือความน่าเป็นห่วงหลังจากนี้เลยกันนะครับ เนื่องจากการที่ Bitcoin พุ่งขึ้นมา 27,000 ดอลลาร์ในวันนี้มาพร้อมกับการที่หลายคนเนี่ยใช้ความเสี่ยงในการเทรดค่อนข้างสูง มี leverage ในการเทรด มีในฝั่งของ Open Interest ที่ค่อนข้างสูง หมายความว่าการขึ้นมารอบนี้เนี่ยมาเพราะความเสี่ยงเนี่ยโอ้โห มาเป็นเบอร์ต้นๆ และมันอาจจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อได้อยู่ อันนี้ต้องระมัดระวังในการร่วงที่รุนแรงเอาไว้ด้วยนะครับ ก็เห็นว่ามีจุดนี้นะครับขึ้นไปแล้วก็ร่วงแล้วก็ร่วงยับๆเลย แล้วก็มีตรงไหนอีกแถวๆนี้นะครับก็มีการร่วงเหมือนกันต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วย และปัจจุบันเนี่ยก็มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับสำหรับในฝั่งของ Open Interest ที่มาแถวๆโซนเดิมๆ แล้วก็ในฝั่งของ Leverage ด้วยนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันใครที่ใช้ leverage ในการเข้าเทรดอาจจะมีการล้างฝั่งขา long ฝั่งขา short ก็เป็นไปได้ อย่าลืมตั้ง stop loss กันด้วยนะครับ สรุปแล้ว Bitcoin เองผมมองง่ายๆครับ ผมยังมองโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 28,000 ดอลลาร์ได้อยู่ แต่การขึ้นไปตรงนั้นอาจจะต้องโฟกัสจุด TP แล้วนะครับ หรือถ้ามีสัญญาณในการกลับตัวนะ แล้วก็ค่อยโฟกัส TP แล้วก็เปลี่ยนหน้าเทรดเป็นหน้าเทรดฝั่งขา short แบบนี้นะครับในโซน 28,000 อาจจะไปตรงไหนมีสัญญาณในการกลับตัวก็ค่อยกดเข้าเทรด แต่ถ้าไม่มีเราก็แค่รอโซนถัดไปโซนถัดไปโซนถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งระยะสั้นเนี่ยบ่งบอกถึงแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับทั้งแท่งเทียนเองแล้วด้วย แล้วก็ในฝั่งของ trend line ระยะสั้นเองด้วยนะครับก็อย่าไปเทรดสวนเทรนระยะสั้นนะโฟกัสแค่สัญญาณในการกลับตัวณจุดที่มีนัยสำคัญนะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจกับเพื่อนทุกคนนะครับยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับวันมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ